สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 13 นะฮะวันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คัดเกรด A นะครับ วันนี้ผมมีนัดนะฮะส่งมอบรถให้กับลูกค้านะฮะอำเภอกำแพงแสนนะฮะจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max นะฮะ 3.0 Z Pace ปี 2012 นะสีดำคันนี้ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมรถนะฮะขึ้นรถสไลด์นะฮะไปส่งให้กับลูกค้ายังจุดนัดหมายนะฮะจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับ เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 คุณภาพคัดเกรด A นะครับ ขอบคุณพี่อมรนะครับ แล้วก็ครอบครัวมาก ๆ เลยนะฮะที่ให้ความไว้วางใจนะฮะ ออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะแล้วก็ให้ บริการรถสไลด์ไปส่งรถถึงบ้านเลยนะฮะ พี่อมรติดตามเป็น FC YouTube มานานแล้วนะฮะพอดีว่ามีคันนี้เข้ามาแล้วก็ทำรีวิว นะฮะ ลงรีวิวไปประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ พี่อมรก็โทรมานะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็โอนจองคันนี้ไว้เลยแล้วก็เดินทางเข้ามาจัดไฟแนนซ์นะครับ พอเรื่องผ่านแล้วก็ใช้บริการรถสไลด์ นะครับ ส่งไปยังจังหวัดนครปฐมนะครับ ผมอำเภอกำแพงแสนนะฮะ โดยลูกค้านะฮะประกอบอาชีพนะครับ กิจการส่วนตัวนะครับ เป็นฟาร์มนะฮะเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูนะครับฟาร์มเลี้ยงโคนะครับ เป็นฟาร์มโคนมนะฮะ เป็นฟาร์มโคนมนะฮะ จัดไฟแนนซ์นะฮะวันเดียวก็อนุมัติเลยนะครับ ผมเคสนี้ นะฮะออกง่ายๆได้ทุกอาชีพนะครับ จัดไฟแนนซ์กับธนาคาร เกียรตินาคินนะครับ ก็อนุมัติได้เลยนะฮะ ก็วันนี้นะฮะขั้นตอนการเตรียมรถก็ นะฮะปรับสภาพรถนะครับผมตรวจเช็คระบบไฟนะฮะระบบแอร์เครื่องยนต์ทุกอย่าง นะฮะ ทำสปาภายในภายนอกนะฮะขัดเคลือบสีลงเงาให้ใหม่นะฮะพร้อมใช้งานเลย นะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม นี่นะครับ Isuzu D-Max 4 ประตูนะฮะเป็นตัว Highlander ยกสูง 4 ประตู นะครับเป็นรุ่นที่หายากแล้วก็น่าใช้มากๆสำหรับคันนี้ สีดำด้วยนะครับ ตัวท็อปนะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 3.0 Z Pace ปี 12 นะฮะสีดำสวยๆเลย นี่นะครับ ด้านหลังสวยงาม สภาพรถในสภาพสมบูรณ์นะครับ ก่อนส่งมอบนะฮะ นี่นะครับ รถสไลด์ก็จะมีรับประกันตลอดเส้นทางเลยนะครับผมในเรื่องของความสมบูรณ์ของตัวรถนะครับผม แล้วก็ความเป็นมาตรฐานของรถสไลด์เป็นความเป็น private นะ ในเรื่องของการดูแลนะฮะตลอดเส้นทางเลยนะครับ นี่นะครับ คันนี้ก็ไปสไลด์ลงถึงฟาร์มนะฮะอมรฟาร์มเลยทีเดียวนะจังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ รถมือสองสภาพเกรด A สักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นรถกระบะแบบนี้4ประตูนะฮะหรือว่ารถเก๋ง นะฮะเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่รวมไปถึงรถตู้คอมพิวเตอร์เอาไว้ใช้งานเอาไว้ต่อยอดทำธุรกิจ นะรวมไปถึงรถครอบครัว7ที่นั่งก็มีนะฮะมากมายหลายคันเลยนะฮะ บริษัทเพชรยนต์นะฮะเปิดบริการรถมือสองมากว่า 22 ปีแล้วนะฮะ มีรถมากกว่า 400 คันนะครับ แล้วก็จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทชัดเจนถูกต้องนะครับแล้วก็ตั้งบนที่ของตัวเองทั้ง2สาขาเลยเราไม่ได้เช่าพื้นที่นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของความมาตรฐานนะความมั่นคงนะฮะและก็เรื่องของสินค้าและบริการนะฮะ ทางบริษัทเพชรยนต์นะฮะคัดรถสวยเกรดเอทุกคันมาให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ สนใจสอบถามมาที่เบอร์ 095-056-6926 นะครับ ผมต้นนะฮะยินดีให้บริการนะฮะมีรถมากมายหลายคันให้ท่านเลือกเลยนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นะฮะทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนืออีสานใต้ออกตกมีหมดเลย นะบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็บริการส่งรถสไลด์ ทั่วประเทศเช่นกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใน FC ของYouTube นะครับผมต้นยูสคาร์เกรด A นะครับ นี่นะครับวันนี้ลูกค้าก็นัดรับรถประมาณช่วงเที่ยงนะครับของวันที่ 23 นะไปถึงจุดหมายปลายทางก็ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ก็กำลังจะเดินทางออกจากบริษัทเพชรยนต์ประมาณ 9 โมงนะครับผม ตอนนี้ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กันด้วยนะครับสนใจรถรุ่นไหนสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมส่งรถสวยพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ สำหรับบริการจัดไฟแนนซ์ก็ทั่วประเทศเช่นกันนะฮะ หลังจากการโอนจองล็อกรถที่บริษัทเพชรยนต์ไว้แล้วนะฮะก็สามารถเตรียมเอกสาร รอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ นี่นะครับ เรามีรถมากมายหลายคันให้ท่านเลือกเลยนะฮะแล้วก็เปิดบริการทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดและไม่มีวันหยุดนะครับ ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผมเปิดบริการทุกวันเลย นะครับ รถหรูนะฮะรถนำเข้าก็มีนะฮะตัว Mercedes-Benz ก็มีนะครับผมตัวนี้ก็สวยนะฮะรถเก๋งต่างๆนะฮะกระบะ4ประตูนะฮะผมเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามีหมดเลย นะคันนี้ก็เป็นปี 2018 ตัว E350e นะเป็นตัว AMG แท้ คันนี้ก็สวยๆนะ ราคานะสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้สำหรับคันนี้นะครับสวยมากๆเลยนะฮะ E350e ไมล์หลักหมื่นนะฮะ warranty ศูนย์ยังอยู่กุญแจรีโมทครบ book service ครบ นะครับผม นี่ครับ เป็นตัว AMG แท้นะครับจากศูนย์เลยคันนี้ การันตีศูนย์ก็ยังอยู่นะครับ ใครสนใจคันนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ Mercedes-Benz นะฮะ E350e นะครับ สีขาว ปี 2018 ไมล์หลักหมื่นนะฮะ Honda Accord เราก็มี นี่นะฮะ Toyota Camry ก็มีนะฮะ เป็นเก๋งในกลุ่มของรถในกลุ่มของ D segment นะฮะ รถเก๋งขนาดใหญ่นะฮะ รถระดับผู้บริหารก็มี ให้ท่านเลือกหลายคันเลยนะครับ นี่ฮะขั้นตอนการส่งมอบรถสไลด์นะฮะไปให้กับลูกค้านะอย่างจังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนนะฮะ คุณอมรนะครับผมแล้วก็ครอบครัวเจ้าของกิจการ อมรฟาร์มนะครับผมเป็นฟาร์มโคนมนะฮะ ลูกค้าก็ติดตามนะฮะใน YouTube มาตลอดเลยนะครับ พอดีมีคันนี้เข้ามานะฮะก็รีวิว ให้กับลูกค้าลูกค้าก็ตัดสินใจโอนจองนะครับแล้วก็เดินทางเข้ามาดูรถจริงเข้ามาจัดไฟแนนซ์ ก็ยื่นเอกสารนะครับอนุมัติภายในวันเดียว แล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมปรับสภาพรถให้กับลูกค้าติดฟิล์มให้ใหม่นะฮะตรวจเช็คห้องเครื่องสภาพรถทุกอย่างทำสปาภายในภายนอกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทุกอย่างนะฮะ ล้างทำสปาขัดเคลือบสีให้ใหม่นะฮะ คันนี้เป็นยางให้ใหม่4เส้นด้วยนะฮะ รถก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะฮะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นรถสไลด์แบบนี้นะครับผม ส่งไปยัง จังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสน นะ อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมรถนะฮะการส่งมอบรถ นะฮะ ไปให้กับลูกค้านะฮะอย่างต่างจังหวัด กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยนะฮะสามารถใช้บริการ รถสไลด์ออนได้เลยนะครับ ก็ได้มาตรฐานนะฮะปลอดภัยแล้วก็มีรับประกันตลอดเส้นทางด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดและโปรโมชั่นต่างๆนะสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 095-056-6926 นะครับหรือว่าแอดไลน์มาที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมลงคลิปนี้ไว้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันไหนก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณคุณอมรและครอบครัวมากๆเลยขอให้กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองรวยรวยเฮงๆนะฮะเตรียมรถคันนี้ส่งให้ถึงบ้านแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากใจต้นและทีมงานเพชรยนต์ทุกท่านนะครับ รวยรวยเฮงๆครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกจากบริษัทเพชรยนต์เรียบร้อยแล้วนะฮะไปส่งรถให้กับลูกค้านะฮะ ขอบคุณพี่อมรและครอบครัวมากๆเลยนะฮะและรถคันนี้ไปใช้ขอให้ กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมรวยรวยเฮงเฮงนะครับ ขอบคุณที่เลือกใช้บริการนะฮะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ นะครับ แล้วก็ ให้ทางบริษัทเพชรยนต์ส่งรถไปให้กับลูกค้า อย่างจังหวัดนครปฐมนะฮะอำเภอกำแพงแสน Isuzu D-Max 3.0Z ปี 12 รอรับรถได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ